สวัสดีค่ะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงิน โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการค่ายเยาวชนยุวกาชาด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มยุวเกษตรกรเครือข่ายพระธาตุสวี ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กันยายน 2567 เพื่อให้นักเรียนสมาชิกยุวกาชาดที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ ตลอดจนมีทักษะชีวิต มีความพอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยมีนายสวาท วารินกุล รองผู้อำนวยการของเขต 2 เป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนบ้านน้ำลอดน้อย ตำบลทุ่งระยะ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ในการดูแลในส่วนของเขตรับผิดชอบในพื้นที่ จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิง สริปะมลี อ่าน